คัมภีร์อีแร้ง หัวใจกราฟ ตามหาอีแร้ง โดย Erangman วันนี้วันเสาร์ที่ 16 มกราคม วันหวยออก ไม่รู้เลขอะไรเหมือนกัน วันนี้วันสบายๆ มีเรื่องเล่าสนุกๆ เมื่อเช้า ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าๆ ก็นอนฟังคลิปบรรยาย คลิปไหนที่มีเสียงก็มานั่งฟังทบทวน มานั่งฟังว่าพูดผิดพูดถูก มาฟังว่า เวลาตัดต่อเทปเสียงกระตุกอะไรยังไง ก็ฟังไป มันเมื่อเช้านึกเคิร์มยังไงไม่รู้ ก็เลย มันอัดคลิปเสียง ตอนนั้นยังนอนอยู่เลย น่าประมาณสักตีห้า ก็เล่าเรื่อง สมัย เล่นหุ้น สมัยวัยรุ่น เล่นหุ้นกำไรขาดทุนเป็นยังไง แล้วก็ไปนั่งเรียนกราฟ เสร็จแล้วก็เล่าเรื่องวิธีการซื้อขายหุ้นให้ฟัง ลองฟังดู เสียงอาจจะอุ๊อี้หน่อย เพราะว่า ยังนอนยังงงเงียอยู่ ค่อยให้ฟังไป น่าจะ ฟังสบายๆ วันนี้วันหยุด วันสบายๆ มาเล่า อดีตให้ฟัง สมัยก่อน เล่นหุ้น ตลาดหลักทรัพย์ สมัยนั้นยังอยู่ที่ ห้างสยาม เวลาซื้อขายหุ้น มีสองวิธี ถ้า อยู่บ้าน ก็ใช้วิธีโทรศัพท์ โทรเข้าหา marketing สมัยก่อนนี่เป็นไฟแนนซ์ เป็นเงินทุน เราก็บอกว่าอย่าซื้อหุ้นอะไร ราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ทาง marketing ก็จด จำนวนซื้อขายที่เราแจ้งไว้ แล้วก็ โทรศัพท์ เข้าไปในห้องค้า ที่ สยาม สมัยก่อน ห้างสยามเป็นห้องค้าตลาด หลักทรัพย์ เป็นห้องใหญ่มาก พนักงานเคาะหุ้น มีเป็นร้อยเต็มไปหมด พอพนักงานที่อยู่ในห้อง สยาม ได้รับโทรศัพท์จาก marketing ที่หยองค้า ว่า จะสั่งซื้อหุ้นอะไร ราคาเท่าไหร่ พนักงานที่อยู่ในห้อง ที่สยาม เขาก็จะวิ่งไปจด ที่กระดาน เขียนบนกระดานว่า หุ้นตัวเนี้ย มีคนซื้อ กี่หุ้นราคาเท่าไหร่ เขียนเสร็จ ถ้าซื้อได้ พนักงานที่ เขียนกระดานที่สยาม เขาก็โทรกลับมาแจ้ง โทรกลับมาหา marketing ว่า ซื้อขายหุ้นได้หรือไม่ วิธีที่สองก็คือ เราไปห้องค้า สมัยก่อนก็เป็น เงินทุน พวกฟองซิเออร์ทั้งหลาย วิธีการก็ไปเดินหา marketing เหมือนเดิม แทนที่เราอยู่บ้านเราจะโทรไป เราก็ นั่งห้องค้าแล้วก็เดินไปหาเขา มีกระดาษให้จด ว่าเราจะซื้อหุ้นอะไรจำนวนเท่าไหร่ เสร็จแล้ว marketing ก็โทรไปหา คนเคาะหุ้นที่กระดาษคนเคาะหุ้น ที่สยามเหมือนเดิม แจ้งกันไปแจ้งมากลับไปกลับมาอยู่เนี่ย สมัยก่อนช้ามาก บางวันนี้ ก็จะรู้เรื่อง 3-4 ทุ่มโทรมาแจ้ง ว่าซื้อหุ้นได้ บางทีก็เสียหายมากบางทีก็ ทุนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กำไรบางขาดทุนมัน ตามสภาพ สมัยนั้นยังไม่มีความรู้ ไม่รู้เรื่องหุ้นเท่าไหร่ ข่าวหุ้นก็หาดูยากมาก สมัยก่อนก็ คอยฟังพวก marketing เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้หุ้น รายละเอียดหุ้น มีแนวโน้มยังไงข่าวอะไรบ้าง บางทีก็อ่านหนังสือข่าวหุ้นน้อยมาก มีน้อยมาก ไม่เหมือนอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน ข้อมูลข่าวเต็มไปหมด การซื้อขายหุ้นสมัยก่อน ก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่สามารถดู real time ได้อย่างนี้วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมา สมัยดีๆมีราคา bid offer ให้เห็น สมัยก่อนไม่เห็นอะไรเลย ซื้อตามกระดาน หลังๆมาก็พัฒนาหน่อย เป็นตัววิ่งดูตามทีวีช่องเก้า นานๆจะวิ่งไปเจอหุ้นที่เราซื้อที ไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ หลังๆช่วงหลังมาก็เป็น กระดาษกระพริบ กระพริบไปกระพริบมา ดูแลตาลายเต็มไปหมด จอใหญ่โตโบราณ ยังดูหนัง มีไปร้อยตัวตาลายหมดกระพริบไปกระพริบมาดูยาก คนไหนหุ้นตกกระแดงทั้งกระดาษกระดาษ แดงไปหมด วันไหนหุ้นขึ้นเขียวเขียวไปหมด มาช่วงหลังพัฒนาเป็นคอมพิวเตอร์ ดีหน่อยดูง่ายขึ้นสบาย เข้าไปทองค้า นั่งอยู่กับบ้านก็เล่นหุ้นได้ นั่งตรงไหนก็ได้ที่มีเน็ต สมัยก่อนเล่นหุ้นก็ ไม่มีความรู้เรื่องกราฟ ตอนหลังก็ไปอบรม สมัยนู้นก็สัก 35-36 ปีแล้ว อายุสัก 23-24 เองตอนที่ไปเรียน ค่าเรียนตอนนั้นก็ 3,000 บาท โรงแรมดุสิต เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ขออนุญาตไม่เอ่ยนาม ระดับด็อกเตอร์ดังมาก สมัยทัก 35 ปี 36 ปี อาจารย์คนนี้ ดังจริงๆมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนักข่าวไปถามแล้วออกทีวีทุกวัน อาจารย์คนนี้ก็เป็นคนสอน รุ่นแรกเลยคนเรียนรุ่นแรก อาจารย์เขาก็สอนกราฟนี่แหละ สมัยก่อนก็ไม่ ได้พัฒนาอย่างนี้ แค่เครื่องใช้แผ่นใส ขึ้นทีละรูปทีละรูปชี้ทีละจุดทีละจุด สมัยก่อน 3,000 บาท ถ้าเทียบสมัยนี้ก็คงหลายตังค์อยู่ ผ่านไปตั้ง 35-36 ปีแล้ว ติดตัวมา จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนคัมภีร์อีแร้งก็มาเขียน จากประสบการณ์ สมัยก่อนนั้นก็เจอวิกฤต กี่รอบ จำได้แม่นๆนะสมัยนั้น ซัดดัมฮุเซนบุก คูเวตบุกหุ้นตกลงในนาน เจ๊งกันหมด สมัยก่อนนี่แปลก เวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยหุ้นตกหนักเลย เขาถือไปค่าใช้จ่ายในบริษัท ทำให้หุ้นตก แต่แปลกรุ่นใหม่นี่ ตลาดผูกกับหุ้นน้ำมัน พอน้ำมันขึ้นหุ้นขึ้น สลับกัน สมัยก่อนเพิ่มทุนทีหุ้นไม่กระจาย ขึ้นเอาขึ้นเอา สมัยนี้พอเพิ่มทุนหุ้นตก สลับกันแปลกดี ทีนี้มาพูดถึงที่สอนต่อไป 2-3 คลิปละ มีเพื่อนๆ เรียกคุณพ่อ <laughs> มีคอมเมนต์ อ่านแล้วงง สงสัย มีความตั้งใจสูง ก็ให้กำลังใจกัน พยายามตอบคำถาม แต่ขอให้ใจเย็นๆ เหมือนเราเรียนกอไก่ขอไข่ ไปถึงฮอนกฮูกใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ รีบมาเดี๋ยวสับสน อ่านคัมภีร์ไปก่อน สงสัยในใจได้ เดี๋ยวเวลาเรียนแล้ว ค่อยคิดตาม ตามไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับ กับในคัมภีร์อีกที ทบทวนอีกทีน่าจะเข้าใจมากขึ้น ไปทีละสเต็ป ทีละขั้น ส่วนคนไหน ที่เคยเรียนกราฟมาแล้ว ก็ลองวางตำราเก่าออก ลงให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวลองนับหนึ่ง คัมภีร์อีแร้งใหม่ ลองดูที่ว่าเป็นยังไง กลัวจะสับสน บางทีฟังอาจารย์เก่ามาว่าอย่างนี้ มาเจอคัมภีร์อีแร้งมาใหม่ว่าอย่างนี้ สับสนไปหมด ข้อมูลบางทีไม่ตรงกัน ขัดแย้งกันก็มี ที่เราไม่ได้เพราะว่า เคยอบรมมาสอน มันก็มี พี่ๆน้องๆ เขาก็สงสัยเขาก็ตั้งคำถามมาว่า อย่างเนี้ยอาจารย์คนเก่าเขาเคยสอนว่าอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย พอเราชี้แจงไป เขาก็โอเค เนี่ยนี่คือตัวอย่าง ก็จะสับสนอยู่เหมือนกัน ส่วนอาจารย์คนอื่นๆที่สอนน่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็มีความรู้ มีประสบการณ์พอ ให้กำลังใจกัน สไตล์ใครสไตล์มัน ของเราก็สไตล์เรา ของคนอื่นเราก็ ไม่รู้สิไม่เคยฟัง เห็น แต่ในรูป หน้าตาน้องๆเด็กๆ แต่ก็ถือว่าเก่ง แต่ว่าไม่เคยเข้าไปฟังเหมือนกันว่าเขาสอนอะไร มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมของเรา ไม่ ถ่ายรูปหน้าออกทีวีออก จอเขาบ้าง ไม่ถ่ายหน้าเอาลง YouTube ให้เห็นหน้าแบบเขาบ้าง บอกตรงๆเป็นคนขี้อาย อยากให้ มุ่งสนใจที่ ข้อมูลมากกว่า อายุเยอะแหละ คงไม่มีใครอยากเห็นหน้า ที่แล้ว ไม่ได้ซื้อหุ้นเลย ดูแล้วหุ้นมันขึ้นมันน่าจะใกล้ลงแย่แล้ว ก็เลยแทงพีไว้เลย แทงพีสวนเลย ก็มันก็ขึ้น เราก็ทยอยเก็บพีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ2 วันนี้เห็นผลแล้ว อย่าดูอาทิตย์หน้า แต่ดู กราฟแล้ว แต่มาขอแล้ว ไม่ดูตรงกันนี่เป็นยอดดอยป่ะ ข่าวเราไม่ได้สนใจ เราตามไม่ทัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ดูกราฟ ดูสัญญาณมัน ดูองค์ประกอบ ดูสโต ดู RSI ดู MCD ดูแม่น้ำภูเขา ดูแค่นี้แหละ ถ้าอาทิตย์หน้าหุ้นตก เราก็กำไรสบายๆ ช่วงนี้ก็ นั่งทำคลิปไปหากราฟไป เมื่อวานส่งครับ ตัวอย่าง กราฟอีแร้งไป นะมีคำถามกลับมาว่าคืออะไร คลิปก่อนหน้านั้นบอกว่า จะหากราฟ อีแร้ง เอามาให้ดู เอามาศึกษา ลากเส้นไว้ เอาไว้เปรียบเทียบ อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตรวจดูว่า กราฟที่ลงไป มียังไงบ้าง นั่งหาอยู่หลายตัวอยู่ เอาไว้ถ้ามันขึ้นแล้วเราค่อยโม้กัน เอาเก็บไว้โม้ สมัยก่อนสมัย ทำห้องกลุ่มไลน์ สอนไปอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วก็ ตั้งเล่นหุ้นด้วยก็ส่งตัวอย่างกราฟเข้าไปในห้อง กราฟตัวไหนที่หุ้นขึ้นแรงๆแล้วก็ จับขึ้น กราฟอีแร้งทองคำไปเลย กราฟอีแร้งทองคำก็หุ้นตัวไหนที่ ส่งกราฟไปแล้วกราฟขึ้นมา กราฟแท่งยาวๆก็จับขึ้นเป็นกราฟทองคำไป เดี๋ยวก็จะเริ่มทำอีกอย่างนี้แหละ ส่งกราฟไปให้ดู ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แต่พอหุ้นขึ้นเราก็เอากราฟตัวนั้นแหละ จับขึ้นทะเบียนเลย เป็นกราฟทองคำเอาไว้ดูเล่น เอาไว้เปรียบเทียบกราฟ สมัยนั้นมีเป็นร้อยๆตัว เยอะไปหมด ไม่มีอะไรมาก ส่งไปให้ดู เอาไว้ศึกษา ไม่ได้ชี้ชวนไม่ชี้นำให้ซื้อ ส่วนใครจะอะไรยังไงก็ผ่านไป เป็นเรื่องส่วนตัว อีกเยอะ ครับไปไม่หมด สมัยก่อนดูกราฟที ดูเป็นร้อยตัว ไม่ได้ดูตัวสองตัวดูเป็นร้อยตัว แล้วก็คัดออกมา มีคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมดูเยอะดูเป็นร้อยตัวดูได้ยังไง ก็อาศัยความชำนาญ ดูตัวหนึ่งก็สัก 7-8 วินาทีพอละ ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว ตัวไหนถูกใจเราก็ ก๊อปภาพออกมา ถูกใจก็ก๊อปเก็บก๊อปเก็บ ว่างๆแล้วก็มานั่งลากเส้นเล่น ลากเสร็จแล้วก็ส่งเข้าห้อง เหมือนตอนนี้ นั่งดูเสร็จก็ก๊อปก๊อป ก๊อปเสร็จก็ เอามาลากเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็ส่งไปในคลิป เอาไว้ดูกัน ตอนไหนขึ้นแรงๆก็ ขึ้นทะเบียนการอีแร้งทองคำไป เอาไว้ศึกษากัน เวลาขึ้นเราก็ไปโม้กันในห้อง สนุกสนุก ให้กำลังใจน้องๆ ที่เพิ่งหัดดูกราฟ รู้ยังไงว่ากำลังงงๆอยู่ ค่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ ไปทีละสเต็ป อ่านคัมภีร์นำไปไม่เป็นไรอ่านไปเลย แต่ค่อยๆฟังทีละขั้นทีละขั้น คลิปหน้าจะเป็นเรื่อง แนวรับแนวต้านละจะเริ่มยากขึ้นละ คัมภีร์แรกเนี่ยจะเน้น ทฤษฎีนิดหน่อย เน้นเนื้อ น้ำนิดหน่อย เน้นปฏิบัติจริงๆซื้อขายกันได้จริงๆ จะชี้จุด จะเน้นเฉพาะจุด ทฤษฎีน้อย ตามไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ เล่าเรื่อง สมัยก่อนซื้อหุ้นเล่นหุ้นยังไง เล่นเมื่อไหร่ แล้วก็สุดท้าย ก็ต้องไปเรียนกราฟ แล้วก็เล่าเรื่อง ตลาดหลักทรัพย์สมัยก่อน อยู่ที่ไหน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสมัยก่อน เล่าสู่กันฟัง ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้ ก็แตกต่างกันเยอะเหลือเกิน ข้อมูลสมัยมันหายากมาก สมัยนี้สบายๆ เอาเริ่มเล่าเรื่อง สมัยเรียนกราฟ แต่ก่อนก็ อยู่ในห้องค้าก็นั่งก็ เข้าไปนั่งเล่นในห้องค้าตาม ไฟแนนซ์ ก็เริ่มรู้จัก พวก marketing พอปิดตลาด marketing ก็จะมาจด ทำกราฟพอตกราฟเอง XO XO เราก็ช่วยเขา พอตกราฟ XO XO สมัยก่อนมันเป็นกระดาษขาวๆ เป็นตารางเล็กๆ ขนาดก็สักเมตร เมตรกว่า สักเมตร20 คูณเมตรประมาณนี้ ใหญ่ๆเป็นแผ่นขาวๆมีตารางเล็กๆ แล้วก็
เมื่อเช้าตื่นมา ก็เปิดคลิปฟังดู ปรากฏว่า คลิปตอนท้ายๆ ที่พูดถึง กำลังพอตกราฟ XO ที่คุยกันก็คุยไปเรื่อยๆ ไม่รู้สงสัยมือจะไปโดน โทรศัพท์ หรือยังไงปรากฏว่าไม่ได้มีการอัดเสียงเข้าไปช่วงนั้น เช้านี้ก็จะมาเล่า ต่อเนื่องให้ฟังอีกนิดหนึ่ง ช่วงนั้นนั่งเล่นหุ้นก็ไปห้องที่ห้องค้า เย็นๆ พวก marketing ก็จะมาพอดกราฟกัน เป็นแผ่นใหญ่ๆขาวๆอย่างที่เล่า เราก็ช่วยเขา ศึกษาไปพร้อมๆกัน เรียนรู้การพอดกราฟสมัยก่อน ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้สบาย โหลดแอปอย่างเดียว แท่งสวยงาม กราฟสวยงาม มีสีสัน มีครบทุกอย่าง สมัยก่อน สโต MACD RSI แม่น้ำภูเขาไม่มี มีแต่ XO XO ก็ดูอยู่แค่นั้น สมัยนี้ก็มีเยอะจริงๆ เยอะมาก ก็โอเค เล่าสู่กันฟัง ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามทาง YouTube